สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเปลี่ยนกระถางเด้อครับ เติมดินเปลี่ยนกระถางครับผม นี่ครับ กระถาง10นิ้วนะครับ จาก6นิ้วเปลี่ยนเป็น10นิ้วครับผม ขยาย อันนี้ก็สิดินที่หมักไว้แล้วครับ ก็รองพื้นด้วยพวกใบไม้ใบไรล่ะครับ พวกกาบมะพร้าวพวกนี้นะครับ เตรียมขยาย คันขยายออกมันสิเป็นลักษณะนี้ครับ นี่ครับ รากมันก็สิได้เดินกิน กินปุ๋ยกินอาหาร อันนี้ก็กิ่งตอนที่ตอนใหม่แล้วครับ ใส่กระถางน้อยครับ พอดียามว่างลงเวรมาก็ต้องได้มาเฮ็ดเวียกครับ จักหน่อยค่อยนอนพักผ่อน แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับทุกคนเด้อ